สวัสดีค่ะ ชื่อยีนะคะ ยีมีปัญหาเรื่องหอบหืดค่ะ อาการหอบหืดของเราอ่ะ มันจะหนัก ที่จะหายใจไม่ค่อยสะดวก แล้วกลางคืนเนี่ยจะเป็นคนที่มีอาการไอค่ะ ไอหนักมาก กลางดึกจะต้องตื่นขึ้นมาไอทุกคืน แล้วก็เป็นคนที่หลับยาก หลังจากที่ไอแล้วกว่าจะนอนได้นะคะ ก็ใช้เวลานานเลยทีเดียว เพื่อนที่ออฟฟิศก็เลยแนะนำให้ทาน Balance U Core ก็เลยสั่งมาทาน แต่สิ่งที่แปลกใจนะคะ ก็คือทานไปแค่สัปดาห์เดียว อาการที่เป็นอยู่อะค่ะ มันดีขึ้น เพราะว่าปกติอะจะต้องตื่นขึ้นมาไอกลางคืนใช่ไหมคะ อาการตรงนั้นก็หาย ก็หลับสนิททั้งคืนเลย เช้ามาก็สดชื่นขึ้นนะ ตอนนี้รู้สึกว่าอาการพวกนั้นอะมันจะดีขึ้น แล้วก็บางครั้งก็ไม่รู้สึกเหนื่อยเลยด้วยซ้ำ
สวัสดีค่ะนัทนะคะ วันนี้จะมาแชร์ประสบการณ์เป็นหอบหืดมาตั้งแต่เด็กค่ะ ตอนนั้นจำได้ว่าเป็นอะไรที่ทรมานมากๆค่ะสำหรับตัวนัทเอง ปัญหาของนัทคือนัทนะคะจะมีอาการเหนื่อยหอบง่าย แน่นหน้าอก หายใจไม่เต็มอิ่ม หายใจติดติดขัดขัดๆค่ะ ยิ่งตกดึกนะคะ จะมีอาการไอร่วมด้วยค่ะ แล้วก็มีเสมหะข้นๆติดอยู่ภายในลำคอค่ะ ตัวนัทเองต้องนอนอ้าปากอยู่เป็นประจำค่ะ หลังๆมาอาการก็กำเริบเป็นหนักขึ้นเรื่อยๆค่ะ ถึงขั้นที่ต้องพกยาพ่นติดตัวอยู่เป็นประจำ จนคุณแม่ของนัทนะคะ ได้หาอาหารเสริมตัวหนึ่งมาให้ทานคือตัว Balance U Core ค่ะ ลองทานไปได้สัปดาห์แรก อาการดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ จนตัวนัทเองก็ตกใจค่ะ นัทตื่นมาไม่มีเสมหะติดอยู่ภายในลำคอค่ะ ตอนกลางคืนก็ไม่มีอาการไอมารบกวนค่ะทำให้หลับได้สนิท แล้วก็ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกับเพื่อนนะคะ ทำได้ดีขึ้นค่ะ คือขณะทำไม่มีอาการเหนื่อย ไม่มีอาการหอบเกิดขึ้นค่ะ ก็เลยรู้สึกประทับใจมากๆค่ะตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นตัว softgel นะคะ เป็น softgel เดี๋ยวนัทเอาให้ดู ตัวนี้ค่ะ เป็น softgel ทานง่ายมากๆค่ะตัวนี้ เราจะทานให้ดูนะคะ ตัวนัทเองรู้สึกประทับใจแล้วก็ชอบตัว Balance U มากๆค่ะ อยากให้ไปลองหามาทานกันนะคะ ดีมากๆค่ะ
หวีดนอนไม่ค่อยหลับ พอนานไปเนี่ยอาการมันก็เริ่มหนักขึ้นหนักขึ้น เป็นเป็นหายหายยอมรับว่าเครียด ก็เลยลองปรึกษาเพื่อนดูนะครับ เพื่อนก็เลยแนะนำสมุนไพรอยู่ตัวหนึ่งนะครับ เป็นสมุนไพรร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะ ตัวนี้ครับ Balance U Core พอกินไปได้สักสองอาทิตย์ อาการหายใจมีเสียงหวีดเหนื่อยหอบเนี่ยมันลดลงนะครับ หายใจเต็มอิ่มขึ้น นอนหลับดีขึ้น ไม่แน่นหน้าอกเหมือนเมื่อก่อนละ หลังจากที่ทานไปได้เดือนหนึ่งเนี่ย ผมรู้สึกว่าอาการเหล่านี้มันหายไปนะครับ ทำให้ชีวิตผมมันดีขึ้น
ก็เป็นหอบหืดครับมาห้าปีละเนาะเป็นเรื้อรังมานะครับ เมื่อก่อนทำงานหนักได้สบายนะครับ แต่พอช่วงหลังๆมานะครับ พออาการหอบหืดเริ่มกำเริบเนาะ ก็เริ่มทำงานหนักไม่ได้แล้วครับนะครับทำงานลำบากขึ้นเพราะว่า มันจะหอบเหนื่อยอยู่ตลอดนะครับนะนะครับ แนะนำให้กินตัว Balance U Core นะครับ ก็ ลองกินดูนะครับเพราะญาติเราแนะนำเนาะก็กินไปได้ประมาณสักสัปดาห์หนึ่งนะครับ อาการหอบเหนื่อยเนี่ยเริ่มเริ่มดีขึ้น นะครับ ผมเริ่มมาทำงานได้นานขึ้นเนาะเวลาเดินก็เดินได้ไกลขึ้นนะครับ แล้วก็ก็พอมันดีขึ้นเนาะก็เลยตัดสินใจลองกินต่อเนื่องนะครับ จนมาถึงตอนนี้ผมก็ทานมาต่อเนื่องได้ประมาณ สาม เดือนละนะครับ ก็ไม่พบอาการหอบเหนื่อยเลยนะครับ
สวัสดีค่ะทุกคนนะคะวันนี้ส้มจะมาแชร์ประสบการณ์นะคะเพราะว่าตัวส้มเองเนี่ยเป็นหอบหืดตั้งแต่เด็กๆเลยนะคะแล้วก็จะต้องไปพบคุณหมอเป็นประจำนะคะจะต้องพ่นยาวันหนึ่ง สามสี่ รอบเลยทุกวันนะคะเวลาออกกำลังกายเนี่ยก็ออกได้แค่แป๊บเดียวนะคะแค่สิบนาทีเนี่ยก็เหนื่อยหอบแล้วนะคะแล้วเวลานอนนะคะปกติจะมีอาการที่แน่นหน้าอกนะคะแล้วก็เสียงหายใจหวีดมากเหนื่อยง่ายแม้กระทั่งนอนยังเหนื่อยเลยนะคะแต่วันนี้ส้มได้มาเจอผลิตภัณฑ์ตัวนี้เลยนะคะที่ชื่อว่า Balance U Core ตัวนี้ส้มทานมาได้ค่ะเข้าสู่ขวดที่สองแล้วนะคะทานวันละ หนึ่งถึงสอง เม็ดนะคะก่อนนอนทานมาได้หนึ่งเดือนตอนนี้มีอาการที่ดีขึ้นแล้วนะคะไม่ต้องไปพ่นยาไม่ต้องไปพบหมอเป็นประจำนะคะเอ่อถ้าเพื่อนๆคนไหนมีอาการแบบส้มนะคะเป็นหอบหืดตั้งแต่เด็กหรือว่าเพิ่งเป็นนะคะส้มแนะนำผลิตภัณฑ์ตัวนี้เลยค่ะ Balance U Core นะคะสามารถช่วยเพื่อนๆได้แน่นอนค่ะ